ความอยากนี้มันเป็นภัยกับจิตใจของเรา เพราะหนึ่งมันจะทำให้ใจเราไม่สบายพอมันโผล่ขึ้นมา สองสิ่งที่เราไปหามามันก็จะทำให้เรา ไม่สบายหรือทุกข์ไปกับมันอีก เวลาได้มาก็ดีใจ เวลาเสียไปก็จะเสียใจ แต่ถ้าไม่มีมันก็จะไม่เสียใจ มันจะไม่ มันจะ เพราะมันจะไม่มีอะไรต้องเสียใจ พอมีอะไรแล้วต้องจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เรามี ใช่ไหม มีเงินก็เสียใจกับเงิน เวลาเงินหมดเสียใจไหม มีตำแหน่งเวลาถูกปลดนี่เสียใจไหม มีอะไรพอเสียมันไปแล้วจะต้องเสียใจ จะต้องทุกข์ใจ แต่ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีอะไรจะต้องเสีย มันก็จะไม่มีอะไรจะต้องทำให้เราทุกข์ใจ ดังนั้นเราต้องมาหยุดความอยากต่างๆ ความอยากมีอะไร อย่าไปอย่าไปอยากมี แต่ถ้ามันมาเองไม่เป็นไร เนี่ยความอยาก เนี่ยนี่ต้องใช้ปัญญาคิดอยู่บ่อยๆ คิดถึงโทษ คิดถึงเรื่องราววุ่นวาย เรื่องความทุกข์ต่างๆ ที่เกิดจากความอยาก แล้วมันจะทำให้เราไม่อยาก ไม่กล้าอยาก ไม่อยากดีกว่า อยู่กับ อยู่คนเดียวแบบไม่มีอะไรดีกว่า สบายใจกว่า ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องหวงอะไร ถ้ามีแล้ววุ่นวาย ต้องกังวล ต้องหวง ต้องห่วง ต้องเสียใจ เวลาเสียไป นี่คือปัญญา ต้องเห็นโทษของการ ของความอยาก และเห็นโทษของสิ่งต่างๆ ที่เราอยากได้ว่ามัน มันได้มาได้ไม่คุ้มเสีย ความสุขที่ได้นี้มันไม่คุ้มกับความทุกข์ที่เราได้มาด้วย นี่คือปัญญา สมาธิจะไม่เห็น สมาธิจะไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ ต้องใช้ปัญญาคิด ที่บอกให้พิจารณาเนี่ย พิจารณาปัญญาให้พิจารณาอย่างนี้ พิจารณาความทุกข์ของสิ่งต่างๆ เพราะอะไร เพราะมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลง มันเกิดดับ แล้วเราห้ามมันไม่ได้ สั่งมันไม่ได้ สั่งให้มันไม่เกิดไม่ดับไม่ได้ สั่งให้มันเกิดอย่างเดียวไม่ได้ สั่งให้มันไม่ดับไม่ได้ มีอะไรเกิดแล้วมันต้องมีดับ คนที่มีดวงตาเห็นธรรมจะเห็นอย่างนี้ มีอะไรเกิดแล้วก็จะต้องมีดับ การที่เราจะกำจัดความทุกข์ต่างๆได้นี่ต้องมีสองอย่าง มีอย่างเดียวกำจัดไม่ได้ มีปัญญาไม่มีสมาธิก็กำจัดไม่ได้ รู้ว่าความอยากไม่ดี แต่ไม่มีกำลังหยุดมัน ถ้าไม่มีสมาธิจะไม่มีกำลังหยุดมัน ถ้ามีสมาธิมีกำลังหยุดมัน แต่ไม่รู้ว่าหยุดอะไร หยุดหมดทุกอย่าง เวลานั่งสมาธิหยุดหมด หยุดทุกอย่าง หยุดความคิดหยุดอะไร เลยไม่รู้ว่าหยุดอะไร อะไรไม่ต้องหยุด คนที่มีปัญญานี้ไม่ต้องเข้าสมาธิก็สงบได้ เพียงแต่หยุดคอยหยุดไอ้ตัวที่มาก่อกวนใจให้ไม่สงบท่านเอง ที่นี่ก็จะมีแสดงธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันพระ แล้วก็วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มีการแสดงธรรม แล้วก็จะไม่มีการรับแขก ถ้ามาวันอื่นก็จะไม่มีใคร ก็พอเห็นว่าไม่มีใครก็อย่ามาอย่าไปเคาะประตูเรียกเพราะเคาะก็ไม่เปิดรับนะ ขอให้รู้ว่ารับแขกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันพระวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชย วันอื่นก็ขอเวลา พักบ้าง